รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่วงนี้สนับสนุนโดย เดล ไทยแลนด์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ Ad Inbox ครับเปิดกล่องความรู้สู่โลกไอทีครับ
Ad Inbox ครับ กับพวกเราทั้งสองคนนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 3 ทุ่ม 45 นะครับผม
เวลาดีๆในการอัปเดตข่าวสารไอทีครับ
เวลาแบบนี้น่าจะนอนนะ
ไม่ใช่ก่อนจะนอนเนี่ยอัปเดตเรามานิดนึงเพราะพรุ่งนี้อาจจะไปคุยกับเพื่อนไงว่าเอ้ยรู้ข่าวนี้หรือยัง
มานั่งฟัง อ๋ อ เออนี่
เผื่อว่ามีข่าวสารไอทีที่อาจจะต้อง
คนนี้ตบกับคนนั้นคนนั้นเอาไม่ใช่เหรอมาอัปเดตข่าวของเราดีกว่า
ไม่ใช่ นะครับ วันนี้มีอะไรครับข่าวสาร
รู้จักลิฟต์ไหม
อ๋อพี่ลิฟต์เหรอครับพี่ลิฟต์รู้จักครับหน้าตาหล่อมาก
โหกี่ปีมาแล้ว
<laughs>
ไม่ใช่ฮะลิฟต์โดยสาร
อ๋อลิฟต์โดยสารทำไมครับปก
เวลาเราไปนู่นนี่เราต้องขึ้นลิฟต์
อ๋อต้องก็ช่วงตรงนี้ต้องขึ้นเยอะนะ
เพราะว่าอะไรมันอายุมากลิฟต์เนี่ยวันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นนวัตกรรมใหม่
อายุมากแล้ว
ที่เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต
ฮะ เดี๋ยวนี้ลิฟต์ต่อกับอินเทอร์เน็ตแล้วเหรอ
เชื่อป่ะ ทุกอย่างทุกสรรพสิ่งเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตหมดแล้วไม่เว้นแม้แต่ลิฟต์
เป็นไปได้แล้วเหรอครับ ลิฟต์ก็จะเชื่อมอินเทอร์เน็ตเพื่ออะไรครับบก
นะครับ เพื่ออย่างนี้ฮะคือต้องบอกว่าเป็น solution เขาเรียกว่า MAX นะ MAX MAX เนี่ยจะเป็นคล้ายๆตัวมอนิเตอร์นะการควบคุมของลิฟต์
แม็ก เรียกว่าควบคุม control
ว่าสปริงเส้นนี้จะหลุดไหมหรืออะไรอย่างนี้ตัวนี้เปลี่ยนหรือยังนะครับน็อตมันเป็นยังไง
อ๋อระบบ อ่าฮะ
น้ำหนักเกินไหมส่งเสียงยังไงบ้างแต่ว่าวันนี้เนี่ยเจ้าตัว
นะฮะ
MAX เนี่ยไป run บน Azure
อาชัว
Microsoft Azure ซึ่งเป็นระบบ Cloud ของ Microsoft พอ run บนระบบ
อืม เลยครับ
Cloud เนี่ยมันดียังไงนะครับพอเวลาเกิดปัญหาหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นช่าง
อืม อืม
นะครับผู้ใช้งานท
ครับผม
ี่ต้องมีเขาเรียกแอปพลิเคชันนะ
อ่าฮะ
ไปอยู่สถานที่ใดก็ตามนะครับเกิดปัญหาปุ๊บลิฟต์เกิดปัญหา alert แจ้งเตือนตึ้งตึ้งตึ้งหรือว่าน้ำหนัก
แจ้งเตือนเลย อ๋อ
เยอะเกินไปแล้ว
อ่า
ให้แบ่งเบาภาระของลิฟต์ตัวที่ 1 ไปตัวที่ 3 ตัวที่4คือปกติเราก็ไม่รู้เวลาเรากดลิฟต์ใช่ไหม
อ่าฮะ
ต้องรอตัวนี้จะมาตัวนู้นจะมาแต่ตัวนี้มันก็จะ
อืม
control
อ๋อ
มันรู้นะว่าตรงนี้คนรอเยอะตรงนี้คนรอน้อยมันก็จะจัดการ control ใช้ระบบ cloud
โอ้โห
connect กับอินเทอร์เน็ตต่อเชื่อมส่งมาให้กับช่างได้รู้
ขนาดนั้นเลยเหรอครับบก
แล้วก็สามารถที่จะซ่อมแซมนะบางทีอาจถึงอายุเราไม่รู้
อ่า
สปริงเส้นนี้เริ่มแหว่งๆแล้ว
อ่าฮะ
เฮ้ยเปลี่ยนได้แล้วนะเดี๋ยวเป็นอันตรายถูกไหม
อ่า โอ้โห
ขนาดนั้นเลย
เขาเรียกว่าเป็นในส่วนของ solution ใหม่เลยนะครับที่ข่าวสารก็คือ
ครับ
MAX เนี่ยเขาใช้ในส่วนของ Azure เข้ามาช่วย
ถูกต้องนะครับผมก็คือเป็นการพัฒนาในโลกของ
นะครับ
Internet of Things หรือ IoT ที่ต้องบอกว่าปีหน้าเนี่ย ชัดเจนกว่านี้
โอ้โหครับผม
นะครับเป็นไง
โอ้โหโอ้โหลิฟต์เดี๋ยวนี้พัฒนาไปไกลเลยนะ
ลิฟต์ โอ้โหพี่อยากจะมีแบบลิฟต์จากตรงเนี้ยไปโผล่ที่นึงน่าจะมีนะ
นั่นมันโดเรมอนแล้วประตู
นั่นแหละ เนี่ยดูการ์ตูนช่อง
อัจฉริยะแล้ว
MCOT ของเราเนี่ยนะครับก็เห็นอยากจะมีอย่างนั้น
อ่า นะฮะ
นะ มาต่อข่าวต่อของพี่ดีกว่า
ข่าวอะไรครับบก
วันนี้พี่ขอหมดเลยนะ
ได้เลยครับจัดเลยจัดไปครับข่าวอะไรครับ
อ๋อ วันนี้เป็นข่าวของ Zebra Technology
ซีบ้า
Zebra Technology
ซีบรานี่เขาเป็นอะไรครับ
ต้องบอกว่า Zebra เนี่ยเป็นผู้ผลิตตัวนวัตกรรมทางด้านของ IT ที่เกี่ยวกับเรื่องของระบบทางด้านของ RFID ระบบบาร์โค้ดการ์ดต่างๆ
อ๋อ
IT Retail โอ้เต็มไปหมดเลย
อ๋อเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์เกี่ยวกับเดินทางในส่วนของการตรวจสอบอะไรต่างๆครับผม
นะครับ ใช่แล้ว ตรวจสอบแบบ Track Trace and Track นะคือแบบมันจะมีพวกบาร์โค้ดอะไรพวกนี้ก็ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับวันนี้
ครับผม
Zebra Technology ได้ร่วมมือกับทาง Wincor Nixdorf นะได้ร่วมมือกันเพื่อจัดงานเกี่ยวกับ Retail Solution นะฮะอัปเดตข้อมูลให้กับผู้ประกอบการ
ครับผม
ทางด้านค้าปลีกไปดูว่า solution ทางด้าน RFID เนี่ยเป็นยังไง
โอ้โห
วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสไปคุยกับพี่ศิวัตรนะซึ่งเขาเป็น
อืม
sales lead ของ Thailand ของทาง Zebra เขาบอกเขาจัดงานเนี่ยให้กับอัปเดตข้อมูลเอามาโชว์นะ
เรียกว่าเรียนรู้ใหม่เลย
เรียนรู้ใหม่เลยเกี่ยวกับเนี่ยระบบ
อ่า
Auto ID เป็นยังไง RFID เป็นยังไงเกี่ยวกับบาร์โค้ดเป็นยังไง
อืม ก็เรียกว่าตอนนี้ก็คือเทคโนโลยี
นะครับ
solution พวกนี้นะครับกำลังพัฒนาในประเทศไทยเยอะมากนะครับเราต้องเรียนรู้ไว้นะครับเอาละครับวันนี้นะครับข่าวสารไอทีของเราก็หมดลงแล้วนะครับแต่ข้อมูลดีๆยังไม่หมดครับ
ใช่แล้วนะครับ ครับ
ช่วงหน้าครับห้ามพลาดเลยผมจะมาแนะนำในส่วนของ solution ในการเก็บและฝากข้อมูล
โอ้โห
ซึ่งต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้สมาร์ทโฟนของเราเนี่ยต้องหาตัวเก็บข้อมูลแต่ว่าต้องการฟรีๆเนี่ยทำยังไงเดี๋ยวพักสักครู่ครับแล้วกลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการ
ฮะ
Ad Inbox ครับ
Ad Inbox ครับ